สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ คลิปที่แล้วนะคะเป็นการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะใช้นะคะโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์ในการช่วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวหลังจากที่นักเรียนฟังคุณครูอธิบายแล้วนะคะนักเรียนต้องทำแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดหก นะคะก่อนอื่นนะคะเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งบอกว่าเอกมีที่ดิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ แบ่งพื้นที่นะคะสำหรับเพาะสำหรับปลูกข้าว แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะของที่ดินทั้งหมด นะพื้นที่ที่เหลือใช้เลี้ยงปลานะคะ เอกมีพื้นที่สำหรับเลี้ยงปลากี่ตารางเมตรเออกี่ตารางวานะคะอ่าก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูความหมายก่อนนะคะดูความหมายก่อนถ้าเราใช้บัญญัติไตรยางศ์เนาะเราต้องมาบอกความหมายของตัวนี้ก่อนว่าคืออะไรนะคะปลูกข้าว แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะก็หมายความว่า อ่าปลูกข้าว แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของที่ดินทั้งหมดหมายความว่าถ้ามีที่ดินเท่าไหร่คะนักเรียน หนึ่งร้อยตารางวานะคะเปอร์เซ็นต์กับร้อยละต้องเทียบกับหนึ่งร้อยนะคะทั้งหมดหนึ่งร้อยตารางวานะ ปลูกข้าวไปแล้วเนี่ยแปดสิบสี่ตารางวาท่านั้นแสดงว่าข้อนี้ถามหาเลี้ยงปลานะคะนั่นเหลือจากแปดสิบสี่เนี่ยเป็นเท่าไหร่นั่นคือส่วนที่เราเลี้ยงปลานะคะดังนั้นเลี้ยงปลาก็หนึ่งร้อยลบกับ แปดสิบสี่เท่ากับสิบหก ตารางวานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ เราก็นำเอาสิบหกตัวนี้ นะคะมาเทียบคิดจากหนึ่งร้อยได้เลยนะ ถามว่าเขาถามหาเลี้ยงปลานะอ่ะอันดับแรกนะคะในการแก้โจทย์ปัญหาเนี่ยแต่ยางนะคะถามอะไรต้องดูว่าโจทย์ถามอะไรเอาไว้ข้างหลังเลยค่ะเอาไว้ขวามือ นะคะ อ่ะเห็นตรงนี้เลี้ยงปลานะดังนั้นเลี้ยงปลาก็ไว้ขวามือนะคะที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาเทียบกับหนึ่งร้อยนะเทียบกับหนึ่งร้อยตารางวานะคะเลี้ยงปลาไปสิบหกตารางวาเอ๊ะบรรทัดที่สองทายสิคะต้องเทียบกับอะไรเอ่ย เทียบกับหนึ่งนั่นเองนะคะที่ดินหนึ่งตารางวานะคะเลี้ยงปลาก็ เศษสิบหกส่วนด้วยหนึ่งร้อยขวาบนซ้ายล่างนะคะตารางวานะคะดังนั้นบรรทัดที่สามก็ต้องเทียบกับที่ดินทั้งหมดเนาะก็ที่ดิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะก็เลี้ยงปลาก็นำมาคูณกัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คูณกับเศษสิบหกส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะคะก็คูณกันจับคู่ตัดศูนย์ก็ได้นะคะนักเรียนแต่ว่าข้อนี้จับคู่ได้คู่เดียวแล้วเหลือต้องส่วนสิบต้องนำไปหารด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะได้เป็นสองร้อยตารางวานั่นเอง นะคะหรือถ้าเกิดว่านักเรียนอยากที่จะตรวจสอบคำตอบนะคะนักเรียนสามารถใช้เครื่องคิดเลขได้นะคะแต่ว่าขอแนะนำว่า ลองคิดเองก่อนนะคะแล้วก็ใช้เครื่องคิดเลขนะคะในการตรวจสอบนะคะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยก็คือใช้เครื่องคิดเลขมันก็จะไวขึ้นเนาะแต่ว่านักเรียนต้องฝึกคิดเองให้ได้ก่อนเข้าใจกระบวนการก่อนนะคะเราก็คิดสิบหกนะเปอร์เซ็นต์นะคะของ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะถูกต้องไหมคะได้สองร้อยตารางวานั่นเองนะคะ อ่ะอันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่งเนาะ เข้าใจไหมคะ อ่ะต่อไป เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่สองนะคะตัวอย่างที่สองอ่ะปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนนะคะ อ่ะโทษทีที่ตัวอย่างที่สามอ่ะตัวอย่างที่สองคุณครูหายไปแล้วเนี่ยอ๋ออยู่นี่ <laughs> นะคะดูดูตัวอย่างที่สอง นะคะ อ่ะโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะมีนักเรียนที่ว่ายน้ำเป็นร้อยละสามสิบหกของนักเรียนทั้งหมดนะคะถ้าโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนทั้งหมด สองพันสี่ร้อย คนนะคะมีนักเรียนที่ว่ายน้ำเป็น กี่คนอ่ะข้อนี้ถามว่ายน้ำเป็น เนาะทีนี้เรามาให้ความหมายของคำว่าว่ายน้ำเป็นร้อยละสามสิบหกของตัวเนี้ยหมายความว่าอย่างไรนะคะก็หมายความว่าถ้ามีนักเรียนหนึ่งร้อยคนว่ายน้ำเป็นกี่คนคะ สามสิบหกคนแล้วข้อนี้ก็ถามว่ายน้ำเป็นโจทย์ก็ให้ว่ายน้ำเป็นก็เราคิดต่อได้เลยค่ะนักเรียนไม่ต้องมาลบกันเหมือนข้อเมื่อกี้นะคะอ่านั้นนี้ถ้ามีนักเรียนหนึ่งคนว่ายน้ำเป็นก็สามสิบหกส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะคะ อ่าถ้ามีนักเรียน สองพันสี่ร้อย คนอ่านี่เทียบกับทั้งหมดนะคะว่ายน้ำเป็นเท่าไหร่ก็เอามาคูณกันนำมาคูณกันนะคะ สองพันสี่ร้อย คูณกับสามสิบหกส่วนด้วยหนึ่งร้อยก็จับคู่ตัดศูนย์ได้เลยแล้วก็ตรงนี้เหลือแค่หนึ่งตัวเดียวลอยลำได้นะคะก็ยี่สิบสี่คูณกับสามสิบหกเป็นเท่าไหร่เอ่ยก็จะได้เป็นแปดร้อยหกสิบสี่คนนั่นเองค่ะ ฟังทันไหมคะไม่ทันก็เรียนรีกลับไปดูใหม่ได้นะคะอ่านี่คือตัวอย่างที่สองนะคะอ่ะที่ต่อไปเดี๋ยวมาดูตัวอย่างที่สามกัน อ่ะตัวอย่างที่สาม อันนี้รอบบ่ายมีผู้ชมละครเวทีห้าร้อยสี่สิบคนนะคะรอบค่ำมีผู้ชมเพิ่มขึ้นจากรอบบ่าย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้เพิ่มขึ้นจากรอบบ่ายเขาถามว่ารอบค่ำนะคะมีผู้ชมละครเวทีกี่คน ดังนั้นเรามาดูความหมายของคำว่าตรงนี้ก่อนเพิ่มขึ้นจากรอบบ่ายแต่โจทย์ถามเป็นรอบค่ำนะคะดังนั้นคำว่ามีผู้ชมเพิ่มขึ้นจากรอบบ่าย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่า ถ้าเกิดว่าเรามีผู้ชมหนึ่งร้อยคนนะคะก็จะมีผู้ชมเพิ่มขึ้นสามสิบห้าคน ดังนั้นผู้ชมในรอบค่ำก็จะมีหนึ่ง ร้อยสามสิบห้า คนด้วยกัน แต่ว่าเราไม่ได้ตอบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะนักเรียน อันนี้คือเราเทียบกับ หนึ่งร้อย เนี่ยจะมีผู้ชม หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน แต่ถ้าเกิดว่ามีผู้ชม ห้าร้อยสี่สิบ คนนะจะมีเท่าไหร่นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มาเทียบกับ หนึ่งร้อย เหมือนเดิม ถ้ามีผู้ชม หนึ่งร้อย คน รอบค่ำมีผู้ชม หนึ่งร้อยสามสิบห้า คนนะคะบรรทัดที่สองก็เทียบกับหนึ่งนะคะว่าถ้ามีผู้ชม หนึ่ง คน รอบค่ำมีผู้ชมก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คนนะคะ ถ้ามีผู้ชม ห้าร้อยสี่สิบ คน รอบค่ำก็จะมีผู้ชม ห้าร้อยสี่สิบ คูณกับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะคะ เอ๊ะ ได้เท่าไหร่ นะนี่ก็จับคู่ได้ จับคู่ได้เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็นำเอา ห้าสิบสี่ คูณกับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แต่อย่าลืมว่าตรงนี้มีส่วนด้วย สิบ เอา สิบ กลับขึ้นไปหารด้วยนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่คะอ่ะช่วยกันคิดหน่อยเร็ว ได้เท่าไหร่เอ่ย อ่ะบางคนคิดใช้เครื่องคิดเลขตามคุณครูละ นะคะ ใช้เครื่องคิดเลขคิดให้คุณครูละนะ ก็จะ ได้เป็นเท่าไหร่คะ เป็นอะไรเอ่ย อ่ะเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าคนคุณครูค่ะ เมื่อกี้หนูคิดได้ตั้ง เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ คน หนูอย่าลืมว่าตรงนี้หนูมีส่วนด้วยอะไรคะลูก ส่วนด้วยสิบนะ ต้องเอาสิบกลับขึ้นไปหารด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเช็คคำตอบกันนะคะ เพราะว่าในหนังสือเรียนเนี่ยเขาฝึกให้เราใช้เครื่องคิดเลขด้วย แล้วก็ใช้มั่งนะคะ เราก็คิดอ่าหรือหรือจะคิด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เราก็แต่ว่าเราต้องมาบวกเพิ่ม เพราะว่าเราเพิ่มขึ้นถูกไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นเราก็คิดจาก หนึ่งร้อยสามสิบห้า เลยก็ได้นะคะ ทั้งหมด อ่ะเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คนนะคะ อ่ะทีนี้ดังนั้นเราก็ตอบค่ะนักเรียน ถ้าถ้าใครมีสมุดอยู่ที่ตัวนะคะแล้วในจดตัวอย่างสามตัวอย่างนี้ลงไปในสมุดด้วยนะคะ ถ้าไม่ทันจริงๆก็ดูในหนังสือเรียนได้นะคะในหน้าที่ สามสิบห้า สามสิบหก มีหมดเลย นะคะ เพราะคุณครูจะพยายามเอาใช้หนังสือใน ตัวอย่างในหนังสือเรียนนะคะแล้วเนี่ยกลับไปทบทวนก็จะได้ง่ายนะคะ ว่าช่วงนี้ในช่วงของโควิดเนาะเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ อ่าเรียบร้อยสามตัวอย่างนะคะ ทีนี้ก็อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดหก กันนะคะนักเรียนอ่า แบบฝึกหัดที่ ห้าจุดหก นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายนะคะ แบบฝึกหัดที่ ห้าจุดหก นะคะ